สนับสนุนโดย photo hut group ร้านจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ไอทีที่บริการคุณด้วยใจ
ต้องบอกว่าที่เขาวังนี้นะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ในส่วนคือถ้าเกิดใครสังเกตเห็นก็จะมีเห็นว่าจะมีสามยอด
ค่ะ
ใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อใช่ใช่ใช่
ซึ่งเขาบอกว่ายอดที่สูงสุดนะครับมีความสูงถึงเก้าสิบห้าเมตร
โอ้โห
โอ้โห
พื้นที่บริเวณรอบๆนี่ครับหกร้อยไร่
หกร้อยไร่โอ้โห
กว้างมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตรงกลางของเขาวังหรือพระนครคีรีเนี่ยนะคะ
ครับ
คือทางด้านในเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของพระธาตุจอมเพชรค่ะ
อ่
อ
ซึ่งฐานของเขา
า
ืม
เนี่ยก็จะเป็นฐานที่กลวงนะคะ ภายในห้องเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นวงกลมค่ะ
อืม
มีประตูทางออกทั้งหมดสี่ด้าน
สี่ด้านครับ
ซึ่งสามารถเนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินชมได้รอบเลยค่ะ
ฝั่งตะวันออกครับผมทราบครับอาจารย์ครับ
ตะวันออกครับ เขาตะวันออก
ฝั่งตะวันออกนี้ก็จะมีวัดพระแก้วครับเรียกว่าเป็นวัดประจำพระราชวังเลยก็ว่าได้นะครับโดยจะมีพระแก้วผลึกครับประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่
อืม ส่วนทิศตะวันตกนะครับเขาเรียกว่ามีสถาปัตยกรรมแล้วก็พวกที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยไว้เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
อืมเรียกว่ามาที่เดียวครบเลยครับมีทั้ง
ครับ
ใช่
วัดมีทั้งวังแล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม
ใช่ครับ
ค่ะอาจารย์คะสำหรับพระนครคีรีแห่งนี้เนี่ยสวยมาก
ครับ
ครับ
แล้วพออยากทราบว่าจะมีการเทคนิคถ่ายภาพยังไงบ้างเนี่ยคะ
เออเมื่อกี้ผมมีเกริ่นเรื่อง HDR มานิดนึง
ค่ะ
อ่ะใช่ครับอาจารย์
แล้วใช่ไหม วันนี้เราจะใช้กล้องของ Kodak นะเป็น
ครับ
Kodak ตัวใหม่เลย
ค่ะ
Z เก้าเก้าศูนย์
แซด เก้าเก้าศูนย์
เออเป็นกล้องที่แบบเขาเรียกว่าเป็น high zoom แล้วดูแบบดูโปรหน่อยใช่ไหมครับ
อ่ะใช่ครับดูลักษณะ
มีซูมถึง สามสิบ เท่า
โอ
โอ้โหไกล
มีระบ้บกันภาพสั่นไหวก็คือ ไอ เอส
ครับ
ค่ะ
เป็นเลนส์มุมกว้างที่สำคัญก็คือสามารถถ่ายวิดีโอแบบ Full High Def ได้ด้วย
โอ้โห
อ
นะ
Full เอช
ืม
ดีด้วย
นะ Full เอช ดี เลย
โอ้โห
เรียกว่าต่อออกทีวีที่เป็นจอ
อืม
แอล ซี ดี หรือ แอล อี ดี เดี๋ยวนี้ที่ที่คิด
คือได้
ชัดเจน
กันเนี่ยสุดยอด
คือได้ภาพคมชัดสวยเหมือนจริงเลยว่าอย่างนั้นแหละ
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
ครับโอ้ว้าว
ทีนี้กล้องตัวนี้เนี่ยเขามีสองโหมดที่ผมอยากจะแนะนำแล้วก็เอามาใช้ในการถ่ายภาพทิวทัศน์ที่เนี้ย
ค่ะ
ครับ
พระนครคีรีเพราะมันจะเหมาะมากก็คือโหมดแรกคือโหมด
ครับ
HDR HDR เนี่ยพอเราเปลี่ยนตรงวงแหวนเนี่ยเราหมุนมาที่ HDR เลย
ค่ะ
ครับ
ง่ายๆนะครับเหมาะกับการถ่ายภาพทิวทัศน์อย่างอย่างยิ่ง เพราะว่ามันย่อมาจากคำว่า High-dynamic-range
ครับ
ซึ่งก็แปลว่าช่วงที่เราถ่ายทิวทัศน์อย่างเช่นยิ่งถ่ายลักษณะอย่างเงี้ยก็จะมีสถาปัตยกรรมกับท้องฟ้า
ค่ะ อืมค่ะ
อ่าใช่ครับ
ซึ่งท้องฟ้าก็จะสว่างมาก
โอ้เพราะว่าตอนนี้เคลียร์มากกว่านี้
ค่ะ
นะครับแล้ว
ใช่
สถาปัตยกรรมเนี่ยบางทีสังเกตไหมครับบ่อยครั้งที่เราถ่ายปั๊บเนี่ยเราย้อนขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ท้องฟ้าที่สว่างเนี่ยจะทำให้สถาปัตยกรรมเนี่ยดูมืดไปเลย
อ่าใช่ครับ
อืม
มันมีความต่างของแสงเยอะกล้องทั่วๆไปเนี่ยเวลาถ่ายปั๊บเนี่ย ไม่สว่างก็มืดไป
อ๋อคือ
อืม
ก็คือ
เขาจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยอ๋อ
ถูกต้องคือ คือสว่างก็เพื่อจะเก็บรายละเอียดของส่วนมืดก็คือสถาปัตยกรรมถูกไหมครับ
จะได้เห็นอย่างชัดเจน
แต่ท้องฟ้าก็จืดชืดไป
ค่ะ
อ๋อก็คือจะไม่เห็นลวดลายก้อนเมฆอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ถูกต้องครับ
คือสวยอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ครับทีนี้ถ้าเราเอามืดหน่อยก็คือเก็บรายละเอียดของท้องฟ้า
อ่า
ท้องฟ้าก็สีฟ้ามีก้อนเมฆ
อืม สดใส
เก็บ
สวยงาม
ใช
เรียบร้อยครบ่
แต่ตัวสถาปัตยกรรมก็มืดไป
อ้าว
อ้าว
ถูกไหม
ก็
มันงั้นมัน
มันไม่ครบอ่ะ
มันไม่ครบอาจารย์ครับ
อ่า
เออ
ผมอยากอะไรที่มันครบครบอะครับ
ทีนี้ เราถึงต้องใช้ระบบ HDR ไงกล้องก็จะทำหน้าที่เก็บรายละเอียดทั้งส่วนมืดและส่วนสว่างเนี่ยมาเข้าไว้ในรูปเดียวกัน
อ๋อ ค่ะ อ
อื
ื
ม
ม
เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายเนี่ยอาจจะต้องมือนิ่งๆนิดนึงเหมือนเหมือนกับว่ามันจะถ่ายไว้หลายรูปแล้วเอาสองรูปสามรูปเนี่ยมารวมกัน
ครับ
อ๋อ
รูปส่วนมืดกับส่วนสว่างมารวมกัน
อ๋อ
ก็กลายเป็นภาพที่ได้ทั้งส่วนมืดและส่วนสว่าง
แล้วในหลายๆรูปนี่คือต้องเป็นมุมเดียวกันเลยหรือเปล่าคะ
อืม
ใช่ครับเราก็ถือถ่ายเนี่ยกดแล้วกดนิ่งๆแค่นี้เอง
คือแบบไม่ก็ถ่ายทีเดียว
อ๋อ
เรียกว่าใครที่รักพี่เสียดายน้องบัวตูมบัวบานเนี่ยใช้
ใช่
โหมดเนี่ยไม่มีปัญหา
เอชดี
ถูกต้อง
อาร์
จะตูมจะบานได้หมด
ทีนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าเรามีสองโหมดที่จะแนะนำแต่ยังอีกโหมดนึงยังไม่ได้
อ๋อใช่ครับ อ๋ออีกหนึ่งอ๋อ
อ้าว
แนะนำ
นี่
อีกหนึ่งหมด
อ่า
เกือบลืมเลย
ลืมเลยครับแหม เพราะความสวยของ HDR เลยเนี่ยทำให้ผม
อ้าวไม่ ไม่ใช่ความสวยของหนูเหรอ
ยิ เอาความสวยของหนูด้วยแหละ
อ่าด้วยด้วยด้วยปนกันปนกัน
เราทำให้ลืมไง ปนกันปนกันโอเคครับอีกหนึ่ง
ทีนี้ถอยมาอีกโหมดหนึ่งเขาเรียกว่าโหมด
ครับ
Creative Mode
อ่า
Creative คือโหมดสร้างสรรค์
Creative Mode
ค่ะ
เอ๊ะ
โหมดนี้เนี่ยพอเข้าไปในโหมดปั๊บเนี่ยมันก็จะมีรูปหลายๆรูปนะครับในที่นี้วันนี้เราจะลองเล่นตัว Dramatic
ดราเมติก
Dramatic
Dramatic เนี่ยคือเวลาเราต้องการสร้างสรรค์ภาพที่ค่อนข้างสีจัดจ้าน
ค่ะ
ดึงสีทุกสีออกมาเลยเหมือนกับกึ่งกึ่งเป็นภาพกึ่งกึ่งภาพวาดภาพที่เกินความเป็นจริงไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อเหมือนเหมือนกับประมาณดราม่าประมาณละครอะไรอย่างเงี้ยแบบอ๋อแบบแบบเหมือนเราดูละครมันก็จะมีมี
แต่มีความสวยงาม เอ อ โอเวอร์หน่อย
โอเวอร์ฉูดฉาด
เออนะครับ
พี่ไม่ซึ่งไม่ใช่แบบผมเนี่ยคือผมมันเรียบเรียบ
เออเรียบเรียบมากเลย
สบายสบาย
เรียกว่า
แบบนี้เป็นต้น
สีสันก็ไม่ค่อยมี
สังเกตจากสีใช
อ่า
เอออ๋อ่อันนี้ก็จะเป็นแบบนั้น
มันจะดึงสีสันออกมาเลย
ค่ะ
ดึงออกมาเลยอ๋อครับคราวนี้
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะใช้สองโหมดเนี่ยในการถ่ายภาพทิวทัศน์ตรงนี้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
คือเรียกว่าทั้งทั้งที่อาจารย์บอกคือมืดสว่างก็ได้สีสันก็จัดจ้านด้วย
ครับ
อาจารย์ครับอดใจไม่ไหว
ก็จะหมุนไปหมุนมาสองโหมดนี้แหละครับ
ได้ครับอาจารย์งั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายภาพด้านหน้ากันดีกว่าครับ
ครับ ครับ
ค่ะไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดยแบตเตอรี่คอมมี่คุ้มพลังที่โปรกล้องเลือกใช้
อาจารย์ครับ
ครับ
หลังจากที่เมื่อกี้เราไปชมความสวยงามที่เขาวังตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งร้านอาหารครับต้องบอกว่าอร่อยมาก
ถึงเวลาที่จะต้อง
ทานอาหารครับ
ทานอาหาร
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารเรือนสร้อยฟ้าครับ เมี่ยงสีมาลาครับอันนี้จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาครับนี่ถุงทองครับ
ทอง
ถุงทองด้านในก็จะเป็นผักสมุนไพรเก้าอย่าง
ค่ะและอีกหนึ่งกิจกรรมคือกิจกรรมอะไรคะพี่เอก
คอมมี่แบตเตอรี่มาราธอนแบตอึดคนอึดปีสอง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคอมมี่แบตเตอรี่มาราธอนแบตอึดคนอึดปีสองนี่เลยค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะ ผู้ที่จะมาการันตีความอึดกับเรา คุณชัชวาลวิภูเสถียรกรรมการบริหารบริษัทคอมมี่คอร์ปอเรชั่นจำกัด
แล้ววันนี้เราก็จะมาท้าทายความอึดกันในสไตล์
ชิวชิว
ชิลๆ
สบายสบาย
และทั้งสองทีมจากทางบ้านที่จะมาร่วม แข่งขันในวันนี้
พวกเราทีม อามีบา
เราที่
เจ็ดนาฬิกา
เราจะให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมถ่ายภาพเพื่อนตัวเองคู่กับวิวแล้วเราก็จะเลือกภาพที่สวยโดนใจที่สุดมาหนึ่งภาพ
ถ้าพร้อมแล้วคอมมี่แบตเตอรี่มาราธอน
แบตเตอรี่ปีสอง
เย้ พร้อมแล้วส่งตัวแทนออกมาก่อนเลย โอ้โหอยากเล่นกันมากๆเลยทีมเขาไม่กล้าเล่นไม่เป็นไรหยุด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  เดี๋ยวรถเมล์เองเฮ้ย
ขอให้โชคดี
ลองปล่อยเองก็ได้ลองดูเพราะว่าหนูอาจจะไม่ปล่อยก็ได้ แต่ห้ามปล่อยให้นะ
โอเคแต่งตัวเลยเอารถเมล์แต่งตัวเลยครับแต่งตัวเลยกล้องตาม
ไวเลสจะหลุดนะไวเลสไวเลสหลุดไวเลสหลายหมื่นหลายหมื่น โอเคเอาไปแล้วนะ
คิดว่าระดับนี้พอไหมครับ
พอแล้ว เฮ้ยกลัวมากอ่ะ พี่ ชีวิตนี้ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลยนะ
เดี๋ยวหันไปดูสายเหลืองก่อนหันไปดูสายเหลืองก่อนโอเค
สู้
หนึ่งสองสาม
ชื่อภาพว่าคู่สร้างคู่สมน้ำหน้า
น้ำหน้า
เหมือนจะเป็นคู่กันแต่ โดนถีบออกมา
แต่เราต้องดูคู่แข่งอีกหนึ่งทีมของเราก่อนทีมนี้เลย
ชื่อรูปนะฮะชื่อรูปว่าไปไกลให้สุดฟ้า
ไปไกลให้สุดฟ้า
เหมือนเรากอดคอมุ่งไปสู่ท้องฟ้า
ภาพที่โดนใจพี่จิมมากที่สุดได้แก่
คู่สร้างคู่สมน้ำหน้า
สำหรับภาพที่โดนใจ รถเมล์ ไปไกลให้สุดฟ้า สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณบ้านผางามรีสอร์ทกับกิจกรรมท้าความอึดในวันนี้ค่ะสำหรับทริปหน้าค่ะเราจะไปท้าความอึดกันที่ไหนต้องติดตามกับคอมมี่แบตเตอรี่มาราธอน
แบตเตอรี่ปีสอง
เย้
แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุ ของเราครับสำนักงานศิลปากรที่หนึ่งราชบุรีครับ
ร้านอาหารเรือนสร้อยฟ้าครับ
เพราะภาพทุกภาพมีความทรงจำที่ดีซ่อนอยู่
ภาพที่มีค่าของคุณกล้องที่มีค่าของคุณให้ Photo Hut Group ดูแลนะคะ
แล้วก่อนจากกันนะครับ ก็ขออนุญาตให้พาท่านผู้ชมไปชมภาพประมวลความประทับใจก่อนครับ
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.
ต้องบอกว่าวันนี้พลอยสนุกมากๆเลยล่ะค่ะ อาจารย์สอนสนุกเข้าใจง่าย แถมยังได้ไปถ่ายภาพในหลาย ๆ สถานที่สวย ๆ ทั้งนั้นเลย สนุกเร้าใจไม่เหมือนใคร ได้เรียนถ่ายภาพในสถานที่จริง และสนุกตื่นเต้นแบบ car rally เลยล่ะค่ะ และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบทริปท่องเที่ยวถ่ายภาพแนวใหม่ ได้รับความรู้ไปกับกูรูกล้อง และทีมงานมืออาชีพ นำทีมโดยอาจารย์ Somchai Fan รายการและผู้ชมทางบ้านที่สนใจ อยากมาท่องเที่ยวแบบเรา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง สี่ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง สาม ห้า หก ห้า หก หรือจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท photo hut group ดอท คอม ก็ได้ค่ะ และผู้ที่สนใจทริปท่องเที่ยวถ่ายภาพ Photo Hut Photo Rally ได้เรียนรู้การถ่ายภาพในสถานที่จริง ได้รับความรู้ไปกับกูรูกล้องและทีมงานมืออาชีพ นำทีมโดยอาจารย์สมชาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง สี่ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง สาม ห้า หก ห้า หก หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท photo hut group ดอท คอม นะคะ